สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ พาอาเชว่ากับคุณพ่อสุดหล่อมาทานข้าวค่ะ <laughs> เชว่าดูน้ำพุเหรอ น้ำพุเหรอคะ จับน้ำพุ ชอบไหมคะ ชอบไหม น้ำพุ เชว่าไป จับน้ำพุ ค่ะเชว่าเห็นแมวเหมียวไหมลูก แมวเหมียวนอนหลับน่ะ สีดำๆอ่ะ ชื่ออะไรนะ แมวชื่ออะไรนะ ตก น้ำตกค่ะ น้ำตก แบบนี้เขาเรียกว่าม่านน้ำตก อะไรนะครับ ไปดูน้ำพุอีกไหมครับ ลงไหมครับ เราถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวมาม่าพา น้ำตก ครับ ครับ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
<laughs> โอ้ ขี่จักรยาน เวสป้า
โชว์สิ โอ้โห
<laughs>
โชว์ขับรถดิ skill ขับรถ
ว้าว
มองทางด้วยสิลูก
มองทางด้วยนะ เอาใหม่นะ
ของหลานเจ้าของนะของลูกเจ้าของ โอ้โห
<laughs> เศร้าเหรอกันอะ ไหนทำปูให้ม้าดูหน่อยชี้ ทำปราสาททรายเหรอ ทำบ้านเหรอ หรือว่าสร้างโรงเรียนนะ ทำโรงเรียนเพนบุรี อ๋อ หนูทำโรงเรียนเพนบุรีเหรอ พาเชว่ามากินบิงซูสายไหมค่ะ ย้ายมาร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ กินของคาวเสร็จก็ต้องกินของหวาน นะคะใช่ไหมคะป้าป้า
ครับ ตามใจหมามาครับเร็วๆจะละลายแล้วครับ
<laughs> อาจา รย์